ในวันที่ เห็ดเป็นน้ำแข็งหมดแล้วจ้า เห็นนกไลฟ์ก็เลยไลฟ์บ้างนะคะ วันตั้งใจมาทำคลิปค่ะทุกคน ก็เลยมาอัปเดตให้ทุกคนชม ว่าบรรยากาศตอนนี้เป็นยังไง กำลังเดินไปหาน้องนกคุ้มสวีเดนนะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านจ้า เห็ดเป็นน้ำแข็งจริงๆเด้อ เดี๋ยวหาดอกสวยๆให้ชมก่อน ไปชมบรรยากาศในป่ากันค่ะ เมื่อเช้าหิมะตกวันนี้เป็นวันหยุดหนึ่งวัน ของวันนะคะ จริงๆวันจะต้อง พักผ่อนค่ะ <laughs> แต่ว่าไปดูคลิป ตอหล่าพาเพลินสวีเดนกับน้องนก เขาเก็บเห็ดแข็งค่ะทุกคน ไม่ได้ไม่ได้ เรามาเก็บเห็ดแข็งบ้าง แล้วก็ลากน้องนกออกมาด้วยค่ะ น้องก็จะพักผ่อนนะคะวันนี้ นี่จ้าสภาพเห็ดค่ะทุกคน สภาพเห็ด <laughs> วันเดินเร็วนะ วันไม่ได้เหนื่อยอะไร นี่วันไปเก็บเห็ดดอกกระหล่ำมาค่ะทุกคนจ๋า นี่ มีและยังรอเรานะคะ แต่สภาพเห็ดเป็นแบบนี้เลย รอชมคลิปนะ วันจะตัดต่อให้ชมพรุ่งนี้ค่ะ สวยมากทุกคน ไป ไปต่อ ตอนนี้วันกำลังเดินไปหาน้องนกนะ นกลงไลฟ์สดแล้ว อุ้ยทุกคน เก็บให้ชมเฉยๆนะ ทุกคนกว่าวันจะได้กินเห็ดตะกร้านี้ ต้องรอให้มันละลายก่อนนะ วันไปทำงานอีกสามวันนั่นแหละ อีกสามวันแหละถึงจะได้กินเห็ดตะกร้านี้ ดูเห็ดค่ะป๊าด ไม่มีใครมาเก็บเลยบ่ ส่วนนกไม่ได้มาเก็บเห็ดนะคะวันนี้ นกมาเดินออกกำลังกาย <laughs> วันไปดึงน้อง ไปลากน้องออกมาจากบ้าน มาเป็นเพื่อนพี่หน่อย นี่ค่ะทุกคน โอ้ดูสิ นี่อย่างนี่คือหลายแท้ วันกับนกคุ้มเก็บขายไม่ไหวแล้วนะทุกคนจ๋า มัน ส่วนพี่ต้อล่ะพาเพลินสวีเดนแกยังเก็บอยู่แหละ ทุกคนไปดูพี่ต้อเด้อ ใครอยากแบบเก็บเห็ดสวยสะใจ เก็บเยอะ โอ้ล้นตะกร้าละ วันแค่พาทุกคนมาชมนะว่าสภาพเห็ดตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยววันไปทำงานแล้วหยุดอีกทีศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ โหเยอะมากเลยทุกคน ไปแล้วนะ ไปแล้วนะทุกคน ไม่เก็บแล้วนะ นี่วันไม่อยากเทเห็ด ใส่เอ่อ ใส่ถุงค่ะ เพราะว่ามันจะแตกหมดค่ะทุกคน วันเอามาตะกร้าเดียว ดูหน้าวัน <laughs> เดินได้สองชั่วโมง อย่า <laughs> เพราะว่าแม่แม่จะฟาดไหม สามีวันจะฟาดวันค่ะทุกคน เมื่อเช้า วันไปทำงานมาหลายวันมาก คลิปที่ทุกคนดูน่ะ เหมือนที่วันบอกว่าวันไปเก็บเห็ดกับน้องนก ตั้งแต่เสาร์อาทิตย์ที่แล้วนู่นค่ะ <laughs> สไตล์มาดามบ้านนาสวีเดนนะ ก็คือเราไม่ได้มี ไม่ได้มีวันหยุดเยอะค่ะทุกคน โห เห็ดสวยมากเลยอ่ะ เอาไว้ก่อน เอาไว้ว่าเรามาเก็บออกกำลังกายกันค่ะ อุ้ย เต็มเลยอ่ะ เห็ดเยอะมาก วันมองเห็นนะคะ แต่วันไม่ออกนอกเส้นทาง ตอนนี้น้องนกไปรอ รอวันละ รอที่ถนนละ <laughs> มายังอ่ะ นก คุณลุงมายัง นกหนาว นกหนาวคนเดียว หู พี่มาเก็บเห็ด ทรงดอกไม้ นี่แหละเป้าหมายของพี่ ไปละ ไปละ อีกห้านาทีถึงนก ทุกคนเราคุยกันนะ เราคุยกับวันกับ กับน้องนกคุ้มนะคะ แล้ววันน่ะ ก็เอาคลิปไว้ตัดต่อให้ทุกคนชมค่ะ แต่ตัวจริงวันน่ะทำงานทุกคน แล้วก็ทำงานไกลด้วย <laughs> อย่างน้องนกคุ้มยังแวะเก็บเห็ดหลังเลิกงานได้ มาดามสวีเดนเนี่ย บ่ได้เด้อ ดูบรรยากาศในป่า โอ้ย พี่ปีนไปจนถึงยอดเขามอสสีขาวนะนก เพราะว่าอยากเอาผู้ชมไปเห็นมอสขาวบนยอดเขาอ่ะ ทุกคนรอชมคลิปเดี๋ยววัน <sighs> ไม่ได้เหนื่อยนะทุกคนแต่เดินเร็วมันจะหอบ เดี๋ยววันจะรีบตัดต่อคลิปให้ชมพรุ่งนี้นะคะ เพราะวันไม่มีคลิปเก็บเห็ดแล้วค่ะ นกคอยฟังเสียงพี่เด้อ ตรงนี้อ่ะมันจะมีเห็ดสวยมากเลย <laughs> อยากหาส่วนร่วม <laughs> อย่าว่า อย่าว่าชวนนกออกจากบ้าน เรียกว่าไปดึงนกออกมาจากบ้าน เห็นนก <laughs> เห็นนกหยิบ หยิบแจ็คเก็ต หยิบของ หยิบอะไร หยิบใส่ถุงเท้า โห ป้า ป้าสำนึกผิดนิดนึง แต่ก็ไม่เยอะ <laughs> อุณหภูมิลบห้านะคะ นินทาต้อหลาพาเพลินก่อน ใครจะอึดเท่าต้อหลาพาเพลิน ป่านนี้แกคงอยู่ในป่าเห็ดแล้วค่ะ แต่วัน <laughs> วันกับนกสองชั่วโมง ไม่เอาแล้ว พอแล้ว แล้วเดี๋ยววันศุกร์วันพามาอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน ช่วงนี้เรียกว่าเก็บสวยๆนะ เก็บสวยๆ ไม่ใช่ว่าเก็บเห็ดสวยอะไรนะ <laughs> เก็บชิวๆ นก คุณลุงยังไม่มานก อีกตั้งครึ่งชั่วโมงแกเป็นคนตรงเวลาเป๊ะ นกอยู่ไหน นกอยู่ตรงสะพานเลยบ่ ลงมาตรงที่จอดรถนี่ ตรงที่จอดรถอะตรงที่เลี้ยวจอดรถได้อะ บอกให้ไปรอตรงสะพานก็รอตรงสะพานอีหลีห่วย ฟาดสะบ้อเนี่ย ลงมาลงมา นก น้องอยู่นี่นะคะทุกคน บอกให้รอตรงสะพานก็ขึ้นไปรอตรงสะพานอีหลีสุดยอดแล้ว มา มา มาทำคอนเทนต์กันเร็ว มาให้ มาให้เฝ้า สวยมากนก <laughs> รอนกมาทำคอนเทนต์ รอนกมาฟ้อนรอบเห็ดแล้วเดี๋ยวพี่ถ่ายคลิป อุ้ยสวยมากทุกคน วันรอนกก่อน นกจะมาทำคลิปหน่อยมะ มามามา นกมาทำช็อตหน่อย สวยมากเลย สวยจริง ทุกคนสวยมากเลยอ่ะ โทรศัพท์มือถือวัน ถืออยู่ไลฟ์สดนะคะ รอให้น้องมาทำคลิป โอ๊ย น้ำมูกก็ไหล สวยสวยสวย มาทำ มาทำช็อต มาทำช็อตให้ป้าป้าแม่แม่ดูหน่อย
จะเอาไปยังไงก่อนไปดูอะไรในนั้นล่ะ
นี่มันสวยมากอ่ะ เดี๋ยวเราคอยดูช็อตในของนกเนอะทุกคน มือถือวันอยู่ในมือ สวยมาก
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มันมีน้ำน่ะ
อย่าลงไปดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีน้ำ
เอามาทำช็อตเด้อ เนี่ยงามจริงอ่ะ แล้วอยู่แบบบนน้ำแข็งสวยมากอ่ะ
อุ้ยสวยมาก
ใช่ เอามือถือออกมา <laughs> สั่ง
โอ้ทำทำน่ะ
สั่งน้อง นี่แหละ ลุงก็โมโหพี่เมื่อเช้าว่าพี่ชอบใช้คำสั่ง
นกนกก็ใช้แบบว่าใส่ถุงมือ
เดี๋ยว
ให้มืออบอุ่นนะ
เดี๋ยววันจะแชร์คลิปนกมาให้ชมนะคะทุกคน สวยสวย กลุ่มนี้สวยมาก ชอบใช้เสียงแบบบังคับอ่ะ ทุกคนวันจะเล่าเรื่องตัวเองให้ฟังเมื่อวาน วันทำเพื่อนฝรั่งร้องไห้ด้วย ก็วันไหนอยากเล่าเรื่องนี้มากเลย วัน วันโปรยไว้ก่อน เดี๋ยวเดินออกจากน้องนกก่อน ให้นกทำคลิปก่อน เดี๋ยวเสียงวันเข้าไป <sighs> ที่บอสณวัฒน์กับเหตุการณ์ Miss Universe อะค่ะทุกคน วันจะบอกว่าวันกับบอสนวัตเนี่ยพอๆกัน วันชอบใช้เสียงแบบ ถ้าเราแบบเป็นหัวหน้า วันจะชอบใช้เสียง เสียงหัวหน้า ทุกคนเข้าใจไหม <laughs> เพื่อนฝรั่งร้องไห้เลยค่ะเมื่อวานน่ะ วันต้องไปกอดนางแบบ เธอฉันขอโทษอะไรแบบนี้เลยนะคะ แล้วนางก็บอกว่าเธอโกรธฉัน วันเลยบอกฉันไม่ได้โกรธแต่ฉัน ฉันแค่โมโหนิดหน่อย สามีวัน <laughs> ชอบว่าวันชอบใช้เสียงบังคับนะคะ เมื่อเช้าวันบอกว่า เธอขับรถให้ฉันหน่อยเร็ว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 เวลาเราเห็นแสงแดดนะทุกคน เราไปทำงานหลายวันเราอยากมาเก็บเห็ดอ่ะ แกบอกว่าเธออ่ะชอบบังคับมากเลยนะ เธอดูสภาพอากาศด้วย รถมันต้องทำความอุ่นก่อน สักครึ่งชั่วโมงค่ะ มันถึงจะขับได้ แกโมโหวันนิดหน่อยค่ะทุกคน ทีแรกวันบอกว่าวันจะเดินมาค่ะ แล้วทีนี้ <laughs> ใจมันร้อน <laughs> วันเป็นคนใจร้อน ก็เลยบอกว่าเธอขับรถไปส่งฉันหน่อยขับรถไปส่งฉันหน่อย แกเลยบอกรออีกครึ่งชั่วโมงก่อน ดูเห็ดค่ะทุกคนจ้า สวยเนาะ เห็ดหิมะ เห็ดหิมะเต็มน้ำแข็ง เอ้ยเต็มตะกร้าเลยค่ะ ตอนนี้แกคงใจเย็นแล้วแหละ สามีวัน แล้วแกก็ว่าบ่นวันนิดหน่อยว่าวันชอบ ชอบใช้เสียงเหมือนออกคำสั่งค่ะ สามีผู้มีจิตใจอ่อนโยนนะคะ กระทบกระเทือนจิตใจมากเมื่อเช้า วันก็เลยขอโทษ เธอตลอดตลอดเวลาเธออะไรเงี้ยเธอก็ขอโทษทีเดียวจบเหรอแบบนี้นะคะทุกคน วันเลยบอกว่าโอ๊ย <sighs> วันเป็นครูก็จริงนะคะทุกคนวันสอนเด็กที่ที่อยู่ระดับปวช ปวส เด็กอาชีวะทุกคนจ๋าวันก็โหดกับเด็กค่ะ ไม่งั้นก็คุมเด็กไม่อยู่วันก็เลยติดนิสัยความเป็นครูมานะคะ มันก็จะเสียง เสียงใหญ่ เสียงใหญ่ เสียงแบบ ฉันเป็นเสือน่ะทุกคน ฉันเป็นเสือทุกพวกเธอเป็น <laughs> มายังลุงอ่ะ ดูหาทางไป วันจะพาทุกคนไปดูหิมะบนยอด โอ้ยสวยสวยนกนกเรียกนกอีกละ นกบอกโอ้ย
พานกเข้าป่าทะลุทะลวง
ดูดูชุดน่ะ พี่เห็นน้องเปิดประตูแล้วนกหยิบแจ็คเก็ตนกใส่ถุงเท้าพี่รู้สึกอหย่างว่าพี่รู้สึกผิดมาก <laughs> ไปดึงน้องไปดึงโอ้สวยอ่ะสูเห็ดเด้อเห็ดเด้อสวย ดูสภาพเมื่อเช้านกคือเตรียมตัวนอนน่ะวันนี้นกก็หยุดวันเดียวใช่ไหม ส่วนสามีวันน่ะ พอถึงวันหยุดน่ะ เขาจะชอบอยู่แบบชิลๆค่ะ เพราะว่าเขาต้องขับรถรับส่งเราอ่ะ โอ้ย สวยมากเลยอ่ะ ทุกคนเห็นบอ โอ้ย สวยสวย สวยเหมือนดอกไม้เลยอ่ะ จะให้น้องบุกมา แล้วลง แล้วชุดน้องนี่เดินห้างอ่ะ <laughs> จะให้น้อง เอา เอามือเข้ากระเป๋าไปแล้วซุกไปแล้วใช่ไหม นี่แหละ ลุงจะฟาดพี่ก็แบบนี้แหละ แล้วเดี๋ยวก็ฟืดฟาดฟืดฟาดน้ำมูกไหล เอาแน่นอน นั่นแหละเป้าหมาย ไม่งั้นนะพี่ พี่โดนฮึดฮัดฮึดฮัดตั้งแต่อยู่บนรถแล้ว
แต่ว่าไม่ได้ไปคนเดียวนะน้องก็ไปเอามา
แมน อุ้ย ดอกนี้สวย ดอกนี้สวย ทุกคน นี่นี่ ว้าว มาแล้ว มาแล้ว ใช่ไหม แมน เอามาแล้วค่ะ จบกันค่ะทุกคน ใช่ใช่ สามีเราหรือสามีคนอื่นขึ้นไปก่อน เพราะมันหนาว อุ้ยทุกคน โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ จะ จะเรียกนกมาทำช็อตอีกนะทุกคน <laughs> น้องจะบอกใจร้ายมากตรงนี้คือเดินแล้วท่วมขาเลยอ่ะ ไปแล้วนะทุกคนชม นี่สวยมาก ต้นคริสต์มาสสีขาวค่ะ เข้าสู่หน้าหนาวอย่างเป็นทางการแล้วเด้อ ไปก่อนนะทุกคน สวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ รอชมคลิปพรุ่งนี้สวยแน่นอน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย